ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจกันยกใหญ่นะคะ เมื่อนางเอกสาวไอซ์ ปรีชญา ได้โพสต์ภาพที่ตนเองนั้นนั่งอยู่บนรถเข็นคนไข้ อยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ลงใน ไอ จี Story พร้อมข้อความว่ากระดูกเท้าหักนะคะ ล่าสุดค่ะ เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพที่ตนเองนั้นกำลังนอนอยู่บนเตียงก็เป็นภาพนี้แหละ โดยที่ขาข้างขวานั้นก็ใส่เฝือกอยู่นะคะ แถมเจ้าตัวเนี่ยยังมีสีหน้าที่บ่งบอกถึงความเจ็บ เหมือนอยากจะร้องไห้ พร้อมแคปชั่นว่าเท้าหักเข้าเฝือกตามระเบียบพักแง งานนี้นะคะก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาส่งความห่วงใยนะคะ อาทิคุณแต้วณฐพร คุณน้ำชาชีรณัฐนะคะ คุณไอซ์อภิษฎา คุณนิวเคลียร์หรรษา คุณแก้มวิชญาณี หนุ่มอองตวนปินโตนะคะ แล้วก็อีกมากมาย ทีมข่าวก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวไอซ์นะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ